แต่หมู่บ้านเรายังยึดไอ้พวกประเพณีฮีต12 คอง 14อยู่
ปีหนึ่งมี12เดือน
12 เดือนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
แต่ละเดือนนี่สิมีประเพณีต่างๆกัน
แต่เจตนาหลักมันเหมือนกันคือ ความหักกัน วันพระใหญ่ ห้ามทำงาน ห้ามนำสิ่งของรถยานพาหนะเข็นสิ่งของแก๊สของเขาในบ้าน คือประเพณีบ่เคลื่อน
เช่นบ่ให้แก่ฟืนแก่ตองเข้าบ้านจังซี้แก่หญ้าแก่หยังเข้าบ้านจังซี้วันศีลวันพระเด้
5,000
บ้านเราดูเหมือนว่าจะเฉพาะวันพระใหญ่อาจจะนำเสนียดจัญไรมานำสินะ เขาเชื่อแบบนั้น
แต่เฮาบ่ทำตามก็จะว่าคารำ
ปรับกันล่ะปรับ
ฮะ มีปรับพร้อมพู้นแหล้วผู้ใดขืนเข้ามาก็ปรับเป็นเงินเป็นคำพู้นแหล้ว
ปรับ คนละ 500คนละพันไปสิล่ะ
การปรับนี่หมายถึงว่าในเมื่อห้ามกันแล้วถ้าห้ามซื่อๆมันอาจสิบ่ศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านก็เลยขึ้นมาข้อกำหนดปรับ 500 บาท
อ๋อเป็นข้อกำหนด
อย่างพ่อปีชามาใช่ไหมชาวบ้านก็มาถามว่าทำไมเอาเข้ามาปรับ500 บาทอย่างเงี้ยดูเหมือนจะเป็น10 กว่าปีแล้วมั้งเกณฑ์นี่นะ บ้านทุ่งบ่อก็มีความเชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจเชื่อในสิ่งลึกลับ
อาจจะว่าทุกหลังคาเรือนก็ได้นับถือหรือเลี้ยงผีตาแหก
ผีแต่แห่ที่จุดน้ำหัวในไปหน้าเด้
บ่รู้ว่าผู้ใดเริ่มมาก่อนรู้จักความก็เคยเห็นเพิ่นเลี้ยงผีตาแหกสิเป็นผู้ดูแลดูรักษาข้าวกล้าในนาต่างๆ
เวลาเขาเอิ้นบุญข้าวสาก ถ้าผีตาแหกได้กินข้าวสากแล้วสิทำให้ข้าวงามข้าวหยังไป
ก่อนสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ต้องมีหวานไข่
ยาพิษก็แหกเพิ่น
กอกยา คำหมาก ต้องไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าฐานซะก่อนก่อนสิลงเฮ็ด
ผีปอบมันก็บ่รู้ว่าไผเป็นคนว่าพาว่าดอกผีปอบว่าหมู่บ้านของเรานี่ก็เคยตู่ได้ยินคนว่า อันผู้นี้เป็นปอบแต่ผู้นี้ก็ผู้สองก็ปอบผู้สามก็ปอบนำมันก็เลยเป็นปอบไปนำกัน
ปอบนี่ก็คือเป็นปอบวีซ่าผู้นั้นเรียนวีซ่ามาหลาย รักษาวีซ่าของเจ้าของบ่ได้มันเลยกลายเป็นปอบหากินคนได้กินไก่กินหมูกินหมากันไปเบิด
การไล่ปอบคันสมมุติว่าปอบมาเข้ามาถือแล้วมันจะมีหมอธรรมถ้าผู้ใดปอบเข้าว่าซั่นทรงผิดปกติไข้แหน่แล้วซักอันนั้นนี่ตาเหลือกตาส้นเขาเจ้าว่าปอบเข้าก็เอาผู้นั้นมาไล่ออก
มีความเชื่อว่าถ้ามีลูกไส้หลายเนี่ยผีแม่หม้ายสิมาคนที่มีลูกไส้หลายๆเนี่ยก็อาจจะภาวะอาจจะตื่นเพราะฉะนั้นคนในท้องถิ่นของเราวิธีแก้ก็คือใส่สัญลักษณ์เอาผ้าแดงมาผูกไว้มาคาดอาจจะเป็นการป้องกันเนาะให้ผีย้าน
จะมีเป่าพวกฝีหรือคนที่เป็นงูสวัด เป็นไข้ไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นพวกฝี หรืองูสวัดอันนี้เขาเป่าได้เขาต้องมีวิชาความรู้ของเขาที่เรียนมาในศาสตร์ตรงนี้ ก่อนที่เป่าเขาเจ้าก็มีกีบหมากเกี่ยวหยังมาเคี่ยวหมากแล้วก็เป่าใส่
คนในหมู่บ้านเนี่ยจะไปเคารพสักการะเนาะเวลาไปขอพรไปทำอะไรต่างๆ ก็จะมีหนองยางที่หนึ่งกลางบ้านที่หนึ่งแล้วก็โนนเมืองเพลงเรานี่แหละ ที่วัดด้วย
โนนเมืองเพ็งเขาเรียกว่าเป็นโบราณสถานนะหรือจะพูดอย่างหนึ่งก็คือพุทธสถาน
ผู้เฒ่า90ผู้100ปีนี่ว่าเกิดมาเห็นโลด
เป็นเมืองเก่าเมืองแก่ตั้งแต่ก่อนตั้งบ้าน
ตะกี้เพิ่นสิมีเป็นโบสถ์เก่ามีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเพิ่นเอาไปวัดท่าน้ำพององค์รุ่นนี้เพิ่นเลยเอาไว้นี่
คนเฮาเนี่ยนะให้ความสำคัญกับเมืองเพ็งมาก
นับถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมือง
เป็นเมืองที่มีของดีๆ ของมีค่าอยู่ใต้ดินนะเขาก็เชื่อว่ามันมีของลึกลับรักษาอยู่อีก เพราะฉะนั้นก็ยกให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ พอถึงฤดูกาลวันสงกรานต์
ทุกวันที่ 15 เดือนเมษายนจะมีงานใหญ่จัดบวงสรวงเพิ่นอยู่หั่น
คนในท้องถิ่นก็จะไปรดน้ำไปสรงน้ำ
คือในส่วนตรงนี้นี่ทั้งพวกพ่อทั้งหมดนี่บ่ได้คิดว่าจะได้อิหยังจากเพิ่นเพียงแต่อยากเฮ็ดในส่วนตรงเนี้ยซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษที่เฮ็ดมาในเมื่อเฮามีอิหยังต่างๆเฮาไปเคารพกราบไหว้เพิ่นแล้วก็สิดีขึ้นหรือผู้ใดไปกระทำความผิดก็สิมีอันเป็นไป
สงกรานต์มีงานแม่นบ่เพิ่นว่าเอาโนนหนองเพ็งนี่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีติสิขออิฐก้อนนี้หนีใส่รถมารถคันนั้นใหม่ๆบ่ติดขี่มาแล้วเด้แต่ว่าบ่ทันได้วิดโน่นเอามันเป็นหยังจังดับบ้านนี่มื้อเจ้าเอาหยังมาอิฐแล้วเห็นอยู่หั่นสิเอาไปเอาอิฐไปส่งเพิ่นมันก็ติด
ชาวนาแต่สมัยตะกี้เขาเจ้าจะใส่ควายเฮานี่ไถนาให้บ่ได้เด้ไถนาสิไปให้ตีบ่ได้ถ้าเจ้าบ่เป็นเองกับครอบครัวเจ้ามันจะมานี่เลยมีอาการเป็นไปต้องได้ไปหาดูหมอว่าเป็นย้อนหยังเมื่อฮู้สาเหตุว่าเจ้าไปให้ไปตีไปฆ่างัวควายหยังใส่หั่นมันผิดเพิ่นต้องไปคารวะ ก็จบหายไป
เวลาใครที่ไปทำอะไรไม่ดีกับโนนเมืองเพ็งใครที่ไปลักขโมยก็ต้องเอามาคืน หรือใครไม่เอามาคืนก็ ต้องสูญเสียชีวิต
คนทางอื่นบ่แม่นคนบ้านเฮาทำทามาบวชมาอยู่ก็มาลักคนอยู่บือสิมนี่ ตายละไหลตาย
ศักดิ์สิทธิ์เด้โนนหนองเพ็งโนนเมี่ยงเก่าเด้อีนาง
เจ้าของหน้าที่อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะเพิ่นจะมีต้นมะม่วงใหญ่ประมาณ3คนโอบต่อมาเพิ่นก็เลยขายบ่ทันดนเจ้าของที่ตายผัวตายเมียตายลูกตายลูกเขยลูกไผ่ตายเกือบหมดเฮียน เฉพาะบ้านหลังนั้นโดยไม่ทราบสาเหตุ คิดว่าน่าจะมีทุกหมู่บ้านก็คือ ดอนปู่ตาหรือหอปู่ตา
ปู่ย่าตายายของเฮาแต่ก่อนเสียชีวิตไป ไปปลูกไว้บ้านปลูกเฮียนปลูกซ่านให้เพิ่นอยู่ใกล้บ้านจังซี่เรียกว่าปู่บ้าน
สิไปนอกไปนาเนี่ยหรือไปผจญภัยต่างๆเนี่ยมักจะไปบนบานศาลเจ้าที่ปู่
จะไปบอกให้จำเขาเรียกว่าจำบ้านเนาะไปบอกปู่ว่าสิเดินทางไปเมืองนอกเด้อ
ลูกหลานสิไปสอบจังสิก็ต้องไปบาบนปู่บ้านเมื่อลูกหลานสอบได้แล้วสิมีแนวมาถวาย
บ่แต่เว้าก็ได้เด้ได้อยู่บ่มันบ่ได้ดีดีปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
มีครั้งหนึ่งพากันไปสร้างศาลเจ้าใหม่เจ้าตะปูเนี่ย พอมือสุดท้ายไฟใหม่ปลาอ่อยมาเลย ไฟบึบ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 มาค้นนี่แตกไปปั๊บชาวบ้านบอกว่าปู่เอ้ยรักษาบ้านรักษาเมืองเด้อ
อันล่มนี่สิเข้ามานี่แต่เฮานบฮอดนี่บ่เข้าเด้นะ
พ่อมาใกล้หอดหัว ใครตีกลับหมดเลย ลงสีเนี่ยไฟมันกระเด็นขึ้นไปเนี่ยลุกไปถึงหลังคาฟางบ่ใหม่
ดีดีปู่เออนี่ปู่บ้านดีอีหลีนับถือเลย
แต่ก่อนจะมีเสากลางบ้านอยู่ตรงกลางบ้านกลางสี่แยกพอดี เสาตรงนี้เป็นเสาซึ่งจะชาวบ้านให้ความเคารพอยู่ต่อมาโดยกาลเวลาเพิ่นก็เลยปรับเปลี่ยนออกไป เลยเสาให้มีเสากลางบ้านอยู่ต่อมาปีนั้นเกิดวิกฤตทางการเสียชีวิตตายหลายก็เลยว่า มันสิผิดบ้านผิดเมืองตี้ว่าซั่นก็เลยพากันไปนิมนต์พระมาเทิงเขาก็เจ้าก็หาว่ามีผีปอบหลายในบ้านนำมันละก็เลยมาขับออกไปแล้วก็มาสร้างศาลตัวนี้ไว้แทน
หมอธรรมเนาะพูดยังไงหมอธรรมเคยได้ยินไหม
จ้ะมีแต่หมอทำแต่แล้วไล่ผีปอบเนาะ
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีผีปอบมันก็เลยบ่มีหมอธรรมแต่กี้จะมีหมอธรรมประจำหมู่บ้านซึ่งแต่ละวันศีล ศีลใหญ่หรือวันพระใหญ่เนี่ยเขาเจ้าจะไปดอกไม้ไปบูชาตาม ที่เขาเจ้าถือธรรมนำกัน
เป็นมัคคทายกทั้งวัดพร้อมที่จัดงานหยังกะช่างงานทางวัดงานทางบ้านงานส่วนรวมที่ก็มีสถานที่ของผู้ใหญ่ทำพิธี มันก็บ่ได้คัดเลือกมาดอกพ่อแม่โบราณเพิ่นถือมาบ้านเฮานี่มันมีประจำมาทุกสมัยวันเนาะมีลูกมีหลานก็สิสืบต่อไปหรือหลานบ่มีกับผู้ใหม่สืบต่อไปก็ได้อยู่กับความสามารถอยู่กับความรู้ทางวิธีพราหมณ์นี่ก็หมายถึงทางบวงสรวงต่างๆแต่งแก้เสียเคราะห์สู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่สิสู่ขวัญหยังก็สร้างสู่ขวัญผัวเมียสู่ขวัญอันใดก็สร้าง ที่เป็นสิริมงคล เขาต้องนุ่งขาวห่มขาว แต่งแจ้เฮาที่นุ่งธรรมดาก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ ปลูกเรือนใหม่ธรรมดาก็ได้ เฮาสิทำพิธีนี่เฮาก็ต้องแต่งผ้าให้มันถูกต้องผ้าสิสู่ขวัญจังซี่ ก็ต้องมีผ้าขวัญขันห้าหรือขันแปดนี่ก็ได้ หรือก็มีผ้าผืนแพรว่าเหล่าของไข่หน่วย
จ้ำนี่ก็มีหน้าที่ประสานระหว่างคนกับผี
ผู้ใดเพิ่นมีธุระอิหยังเพิ่นอยากไปไสเพิ่นก็เก็บดอกไม้มาหาเพิ่นก็พาเพิ่นไปเว้าไปบอกไปเมืองนอกเมืองนาจั่งซี้ก็ให้ปู่นำรักสมรักษา
ผู้ใดมาบอกกลางคืนก็ได้ไปกลางคืนฝนตกก็ได้กางกันห่มไป ใครอยู่กับอันเอารถใช้ไป ตัวจำไปว่ามันจังศักดิ์สิทธิ์ปฏิเสธบ่ได้ว่าขันหามาพ่อใหญ่ไปบอกจำให้แน่ไปบอกปู่ให้แน่อันบ่มาหาจำก็ได้ขันหาไปแล้วก็เขียนชื่อผู้สิไปสิมาเขียนชื่อไปบอกเพิ่นทุกวันศีลทุกวันพระเฮาต้องเฮ็ดขันหาไป
ไปบูชาปู่ย่า หรือว่าหน้าที่ของจ้ำ
ทุกวันพุธต้องเลี้ยง ที่เลี้ยงแน่ๆก็คือเหล้ากับไก่เนาะตาเนาะสมมุติว่าเฮาสิไปสอบไสก็ตามเฮาสิเดินทางไปเมืองนอกเมืองนาเฮาสิเอาขันหามาหาจำบ้านเฮาร่ำเฮารวยมาเฮาอยู่ดีมีแฮงถึงปีเฮาก็มาเลี้ยงไปเลี้ยงปู่พุ่นล่ะคันเฮามีเลี้ยงเฮาจังมีเหล้ามีไก่เฮาไปบอกซื่อๆคือขันหาคันสิไปไสมื้อเจ้าสิไปวันจันทร์อังคารก็สร้างมื้อเจ้าขันดอกไม้มาเราก็พาไปทุกวันแต่ว่ามื้อเลี้ยงอีหลีคือวันพุธคันเขาบ่มาเลี้ยงอันเฮาก็เก็บดอกไม้ไปเองขันหา
รู้สึกภูมิใจบ่จ๊ะ
ภูมิใจอยู่ ม่วนอยู่ เป็นผู้รับใช้ของบ้านของเมือง
คือเป็นคนธรรมะธัมโมเขาวัดเขาว่านะเป็นจำเพิ่นไว้เนี่ยเสียใจชาวบ้านบ่เพิ่นก็เรียกเอาพ่อใหญ่นี้ถ้าเราเฮ็ดบ่ได้ก็คือจังสิตั้งผู้ใหม่